เจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับผ่านหน้าช่อง YouTube เฮียเหมาเก๋าเกมนะครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ3กุมภาพันธ์ 2567 นะครับเริ่มต้นวันนี้ฝากไลน์แอดของเราไว้ด้วยนะครับที่ @mm2024 นะครับ mm2024 โปรโมชั่นร้อนๆนะครับต้อนรับเดือนแห่งความรักเนี่ยรอคุณอยู่เพียบเลยนะครับบอกตอนนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับฝากกดแอดเข้ามาแล้วก็ติดตามได้กับโปรโมชั่นนะครับแจ้งได้เลยนะครับว่าฟังมาจากเฮียเหมาเก๋าเกมครับเริ่มต้นวันนี้กับบทวิเคราะห์นะครับคู่แรกจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเอเวอร์ตันเจอกับสเปอร์ครับเกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันเนี่ยเป็นทางฝั่งสเปอร์นะครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับในขณะที่ผลงาน5นัดที่ผ่านมาของพวกเขาเนี่ยพวกเขาแพ้แมนซีมาแค่ทีมเดียวครับในขณะที่เอเวอร์ตัน2เกมล่าสุดนะครับแพ้รวดมาทั้ง2เกมครับแถมผลงานในบ้านก็ยังดูไม่ค่อยดีนะครับแฮนดิแคปเอเชียก่อนไหลเปิดมาให้คู่นี้เสมอกันครับมองดูแล้วว่าสเปอร์ฮะเกมนี้น่าจะคุมเกมได้มากกว่า แถมตอนนี้เนี่ยฟอร์มของหน้าเป้าอย่างริชาริซอนเนี่ยนะครับเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยมีโอกาสบุกมาเก็บ3แต้มในทริปเยือนครั้งนี้ได้แน่นอนนะครับคาดว่าสเปอร์เนี่ยน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับคู่นี้ฟันธงไปได้เลยครับที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่ต่อไปนะครับไบรตันเจอกับคริสตัลพาเลสครับไบรตันถือว่าทำผลงานในบ้านได้ไม่เลวนะครับแพ้ในบ้านมาแค่เกมเดียวตั้งแต่เปิดฤดูกาลแต่เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาฟอร์มแป๊กไปหน่อยครับโดนลูตันยำเละมา 4-0 นะฮะน่าจะเสียความมั่นใจไปอยู่พอสมควรครับในขณะที่พาเลสเนี่ยเรียกความมั่นใจคืนมาได้นะครับหลังจากที่โดนอาร์เซนอลเนี่ยถล่มมา 5-0 นะครับในเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเอาชนะเชฟฟิลด์มา 3-2 ครับแฮนดิแคปเอเชียก่อนไหลเปิดมาให้ไบรตันที่ 0.75 ครับเกมนี้ดูแล้วก็ไม่ได้สูงเกินไปสำหรับโจทย์นี้นะครับแถมเกมนี้เนี่ยไบรตันได้กลับมาเล่นในบ้านน่าจะต้องเรียกฟอร์มเก่งคืนมาได้แล้วนะฮะหลังจากที่เกมล่าสุดพลาดท่าโดนลูตันเนี่ยอัดยับมานะครับประกอบกับฟอร์มเกมเยือนของพาเลสเองเนี่ยที่ยังเล่นไม่ค่อยดีครับมีโอกาสที่ไบรตันจะเฉือนเอาชนะไปในบ้านได้นะครับด้วยสกอร์2-1สำหรับเกมนี้ครับคู่นี้ฟันธงไปได้อีกหนึ่งคู่กับไบรตันครับคู่ที่3วันนี้ครับนิวคาสเซิลเจอกับลูตันทาวน์นะครับเกมล่าสุดในนัดที่แล้วเนี่ยลูตันสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้ 1-0 นะครับกับเกมในบ้านของตัวเองแถมเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งถล่มไบรตันมา 4-0 นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเครื่องกำลังติดนะฮะในขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้กำลังเร่งเดินหน้าเก็บ3แต้มครับด้วยการไปถล่มแอสตันวิลล่าคาบ้านมา 3-1 ฮะแฮนดิแคปเอเชียก่อนไหลเปิดมาให้นิวคาสเซิลที่ 1.5 นะครับซึ่งดูแล้วอาจจะสูงไปสำหรับเกมนี้นะครับซึ่งถ้าดูจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเกมเยือนของลูตันนะครับในช่วงนี้ยิงประตูได้แทบทุกเกมฮะแถมตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าพวกเขากำลังมั่นใจในฟอร์มของตัวเองนะครับหลังจากที่ยิงประตูใส่ไบรตันมา 4-0 เนี่ยนิวคาสเซิลน่าจะเหนื่อยหน่อยสำหรับเกมนี้ครับอาจจะเอาชนะได้แต่สกอร์คงไม่น่าขาดนะครับน่าจะไปจบที่2-1 คู่นี้อยู่รองลูตันทำกำไรครับคู่สุดท้ายกับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่าครับเชฟฟิลด์ตอนนี้เนี่ยยังคงรั้งอันดับบ๊วยอยู่ในตารางนะครับพวกเขาเสียมากไปแล้วถึง54 ประตูในขณะที่แอสตันวิลล่าครับ2เกมล่าสุดไม่สามารถเก็บ3แต้มได้นะครับตอนนี้ร่วงมาอยู่อันดับ 5 แถมเพิ่งจะโดนนิวคาสเซิลเนี่ยอัดยับคาบ้านมา 3-1 นะครับแฮนดิแคปเอเชียก่อนไหลเปิดมาให้วิลล่าที่ 1 ลูกครับเกมนี้ไม่หมูแน่ๆนะครับสำหรับแอสตันวิลล่าครับเชื่อว่าเชฟฟิลด์ไม่ยอมง่ายๆกับเกมในบ้านนะครับประกอบกับ 3 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเชฟฟิลด์การันตียิง 2 เม็ดทุกนัดนะฮะเชฟฟิลด์มีโอกาสยันเสมอในเกมนี้ได้นะครับหรือไม่ทางแอสตันวิลล่าเนี่ยก็แค่จะเฉือนเอาชนะได้เพียงแค่ลูกเดียวนะครับคู่นี้เนี่ยขอเดาสกอร์เล่นๆว่าวิลล่าน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้แค่ 1-0 แล้วครับเพราะฉะนั้นอยู่รองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดน่าจะทำกำไรครับ2คู่สุดท้ายวันนี้นะครับคัดมาจากรายการเอเชียนคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับคู่แรกอิหร่านเจอกับญี่ปุ่นนะครับสถิติ Head to Head 5 นัดที่ผ่านมาญี่ปุ่นดูเหนือกว่าอยู่หน่อยๆครับในขณะที่ผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของพวกเขาเนี่ยแพ้อิรักมาแค่เกมเดียวนะครับนอกนั้นชนะรวดยิงเฉลี่ย 3 ลูกทุกเกมครับส่วนทางด้านอิหร่านเนี่ยเกมล่าสุดผ่านเข้ารอบมานะครับด้วยการยันเสมอซีเรียต้องชี้ขาดด้วยการดวลจุดโทษนะครับเหนื่อยหน่อยโจทย์ก่อนไหลเกมนี้เนี่ยแฮนดิแคปเอเชียอยู่ที่ญี่ปุ่น 0.25 ครับเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ของตัวผู้เล่นที่มีมากกว่าของทางทีมญี่ปุ่นนะครับกับศักดิ์ศรีทีมเต็งแชมป์ในรายการนี้ญี่ปุ่นน่าจะมีโอกาสเฉือนเอาชนะไปได้นะครับกับเกมนี้แน่นอนคู่นี้ฟันธงไปได้เลยครับที่ทีมชาติญี่ปุ่นคู่สุดท้ายเจ้าภาพกาตาร์เจอกับอุซเบกิสถานนะครับกาตาร์ทำผลงานที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเสียประตูไปเพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้นประกอบกับเกมนี้ได้เปรียบกว่ากับเกมที่เล่นในบ้านนะครับในฐานะเจ้าภาพเสียงเชียร์เชื่อว่าน่าจะกดดันอุซเบกิสถานได้มากอยู่พอสมควรครับในขณะที่อุซเบย์เนี่ยฟอร์มเกมล่าสุดเจอกับทีมชาติไทยนะครับก็ยังดูแล้วเนี่ยถือว่าทำผลงานยังไม่ค่อยดีฮะแฮนดิแคปเอเชียก่อนไหลเปิดมาให้กาตาร์ที่ 0.25 นะครับเชื่อว่าความได้เปรียบในฐานะเจ้าภาพครับประกอบกับฟอร์มที่ดีกว่าในงานนี้เนี่ยกาตาร์ปิดจ็อบผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ 100% ครับคู่นี้ฟันธงไปได้เลยนะครับที่กาตาร์ครบถ้วน 6 คู่ในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการเลือกตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลฟุตบอลคู่อื่นๆนะครับที่วันนี้เนี่ยเตะกันอีกเยอะมากๆตามต่อได้นะครับในไลน์แอดของเรา @mm2024 นะครับ @mm2024 กับเฮียเหมาเก๋าเกมแล้วก็ลืมบอกไปนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีแฟนเพจนะครับใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจอยากไปดูข้อมูลต่างๆคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยนะครับก็สามารถไปตามได้ที่แฟนเพจเฮียเหมาเก๋าเกมตอนนี้กำลังคลึกครื้นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางกับ TikTok นะครับฝากไว้ทั้งหมด3ช่องทาง YouTube ด้วยอย่าลืมกด Subscribe นะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้เฮียไปก่อนสวัสดีครับ